สอนกู้แชทเก่าๆที่เคยลบใน Messenger Facebook อยากจะรู้ว่าแชทเก่าๆที่เคยคุยไว้กับแฟนเก่าหรือว่ากับเพื่อนหรือว่ากับคนอื่นๆใน Messenger แล้วเราเผลอโดนลบไปและทีนี้เราต้องการอยากจะกู้คืนแล้วกลับมาดูใหม่ เราสามารถทำได้นะครับทุกคนด้วยการกู้แชท ซึ่งมีวิธีการทำแบบไหนเรามาเริ่มกันทำไปพร้อมกันเลย และเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะครับทุกคนขั้นตอนแรกเลยก็ให้เรากดเข้ามาที่ Facebook ของเราก่อนเลยซึ่งเราจะทำการเข้าไปกู้แชทนะครับให้เรากดเข้ามาที่ Facebook และขั้นตอนต่อไปให้ทุกคนกดเข้าไปที่ขีดสามขีดด้านบนแบบนี้เลยนะครับขั้นตอนต่อไปให้ทุกคนเลื่อนลงมาแล้วกดเข้าไปที่คำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว และขั้นตอนต่อไปให้ทุกคนกดเข้าไปที่การตั้งค่า แล้วมันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับทุกคนขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำให้เราเลื่อนลงมา แล้วหาหัวข้อที่เขียนว่าดาวน์โหลดข้อมูลของคุณแล้วให้เรากดเลือกดาวน์โหลดข้อมูลของคุณกดเข้าไปเลย และขั้นตอนต่อไปนะครับทุกคนที่เราจะทำก็คือให้เรากดดำเนินการต่อได้เลยนะครับ ให้เรากดเลือกดำเนินการต่อแบบนี้ แล้วก็รอสักครู่นะครับทุกคนแล้วมันก็จะเข้ามาสู่ขั้นตอนนี้นะครับและขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำก็คือให้ทุกคนกดเข้าไปที่คำว่าส่งคำขอดาวน์โหลด กดเข้าไปเลย แล้วมันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้และขั้นตอนนี้นะครับทุกคน ขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำก็คือเราจะเลือกการตั้งค่านะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ที่เขียนว่าสำเนาทั้งหมดก่อนนะครับกดเข้าไปเลยนะครับทุกคน แล้วมันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้และขั้นตอนต่อไป ให้ทุกคนกดเข้าไปที่คำว่าแจ้ง แบบนี้เลยนะครับขั้นตอนต่อไปให้เราใส่อีเมลของเรานะครับทุกคน ให้เราทำการใส่อีเมลของเราลงไปเลยนะครับ และในเมื่อเราใส่อีเมลของเราแล้วให้เรากดกลับแบบนี้ และขั้นตอนต่อไปนะครับทุกคนให้เราเลื่อนลงมานิดหนึ่งนะครับแล้วกดเลือกช่วงวันที่นะครับทุกคนแบบนี้เลยซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้เลยนะครับว่าเราต้องการอยากจะกู้แชท ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะครับทุกคนหรือว่าตัวอย่างนะครับสัปดาห์ที่แล้วเดือนที่แล้วสามเดือนที่ผ่านมาหรือว่าหกเดือนหรือว่าสามปีปีที่แล้วนะครับเราสามารถต้องการเลือกหรือว่ากำหนดเองได้เลยว่าเราต้องการอยากจะกู้แชท นะครับทุกคนบางคนอาจต้องการอยากอยากจะกู้แชทนะครับ ปีที่แล้วหรือว่าสามปีที่ผ่านมาก็แล้วแต่นะครับอาจจะยกตัวอย่างนะครับ จะเป็นสัปดาห์ที่แล้วนะครับทุกคนผมจะยกตัวอย่าง ที่นี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยต้องการอยากจะเลือกเพราะว่าแชทที่เราเคยลบไป บางแชทก็นานนะครับทุกคนเราสามารถกำหนดเองก็ได้นะครับแล้วแต่เลยเนาะในเมื่อเราเลือกแล้วให้เรากดบันทึกนะครับทุกคนแบบนี้เลยและขั้นตอนต่อไปให้ทุกคนกดเข้าไปที่คำว่าส่งคำขอ ให้เราทำการกดส่งคำขอแบบนี้นะครับทุกคนมันก็จะทำการดาวน์โหลดแชทที่เราต้องการอยากจะกู้นะครับทุกคน และขั้นตอนต่อไปให้ทุกคนกดเรียบร้อยจะอยู่ด้านบนแบบนี้เลย และขั้นตอนต่อไปให้เรากดกลับมาสู่หน้าแรก Facebook นะครับทุกคน ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับทุกคนมันก็จะทำการดาวน์โหลดข้อมูลหรือว่าแชทเก่าที่เราต้องการอยากจะกู้เราก็รอถ้าหากมันดาวน์โหลดเสร็จมันก็จะแจ้งเตือนในรูปกระดิ่งด้านบนแบบนี้นะครับทุกคนมันจะแจ้งเตือนว่าข้อมูลของเราพร้อมให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับทุกคน มันก็จะแจ้งเตือน ขั้นตอนนี้เราก็ทำการรอซึ่งถ้าหากแชทที่เราต้องการอยากจะกู้มีจำนวนมากมันก็อาจจะใช้เวลาหน่อยนะนะครับทุกคนถ้าหากแชทมีจำนวนไม่มากนะครับทุกคนมันก็ใช้เวลาไม่นานขั้นตอนนี้เราทำการรอไปก่อนให้มันทำการดาวน์โหลดแล้วก็แจ้งเตือนในรูปกระดิ่งด้านบนนะครับทุกคน และในตอนนี้ข้อมูลที่เราต้องการอยากจะกู้หรือว่าแชทเก่าๆที่เราต้องการอยากจะกู้มันก็พร้อมนะครับทุกคนที่จะให้เราดาวน์โหลดแล้วซึ่งมันจะแจ้งเตือนให้เรานะครับทุกคนมันจะทำการแจ้งเตือนนะครับข้อมูลของคุณพร้อมให้ดาวน์โหลดแล้วหรือว่ามันจะแจ้งเตือนในรูปกระดิ่งนะครับทุกคนก็ให้เรากดเข้าไปที่รูปกระดิ่งได้เลยมันก็จะเขียนว่าข้อมูลของเราพร้อมให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับ และขั้นตอนต่อไปให้ทุกคนกดเข้าไปเลยนะครับทุกคน ให้เรากดเข้าไปเลยแล้วก็ทำการรอสักครู่นะครับทุกคนและขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำก็คือให้เราทำการกดเข้าไปที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับซึ่งมันจะทำการดาวน์โหลดนะครับทุกคนให้เรากดเข้าไปที่ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ และขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำก็คือมันจะให้เราทำการป้อนรหัสผ่านของเรานะครับทุกคนมันจะให้เราทำการใส่รหัสผ่าน Facebook ของเราก่อนนะครับซึ่งสำหรับใครที่ลืมรหัสผ่าน Facebook นะครับก็สามารถ เข้าไปกู้รหัสผ่าน Facebook ก่อนนะครับทุกคน ก็คือให้เราทำการลืมรหัสผ่านก่อนนะครับกู้รหัสผ่านก่อนซึ่ง สามารถเข้าไปดูคลิปที่สอนกู้รหัสผ่านได้นะครับทุกคนสำหรับใครที่จำรหัสผ่านได้ก็ทำการใส่รหัสผ่านได้เลยนะครับ และในเมื่อเราทำการใส่รหัสผ่าน Facebook ของเราแล้วนะครับทุกคนขั้นตอนต่อไปให้ทุกคนกดดำเนินการต่อ ได้เลยนะครับแบบนี้ แล้วก็รอสักครู่นะครับทุกคนมันจะทำการดาวน์โหลดแชทเก่าที่เคยลบนะครับทุกคนหรือว่าข้อมูล Messenger ของเราแชทเก่าๆที่เราต้องการอยากจะกู้มันก็ทำการดาวน์โหลดนะครับโดยเราจะเห็นนะครับทุกคนเราก็ทำการรอได้เลยนะครับทุกคน อาจจะรอไปพร้อมกันนะครับทำการรอไปพร้อมกันเลย และที่นี้มันก็ทำการดาวน์โหลดสำเร็จแล้วนะครับทุกคน และเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับทุกคนที่เราจะทำก็คือให้เราทำการกดออกก่อนนะครับทุกคนเราอย่าเพิ่งกดเข้านะครับถ้าหากเรากดเข้ามันก็จะไม่ได้นะครับทุกคนมันจะบอกว่าเปิดไฟล์ไม่ได้นะครับขั้นตอนนี้ให้เรากดออกก่อนและขั้นตอนต่อไปให้เรากดเข้าไปที่ไฟล์ของฉันแบบนี้นะครับให้เรากดเข้ามาที่ไฟล์นะครับทุกคนและขั้นตอนต่อไปให้ทุกคนเลื่อนลงมาแล้วกดเข้าไปที่คำว่ารายการดาวน์โหลดนะครับ แบบนี้เลยซึ่งก็จะเห็นแชทที่เราต้องการอยากจะกู้นะครับทุกคนข้อมูลแชทที่เราต้องการอยากจะกู้และขั้นตอนต่อไปให้ทุกคนทำการแตกไฟล์ก่อนนะครับโดยให้เรากดค้างแบบนี้ แล้วกดเข้าไปที่ขีดสามขีดแล้วกดเลือกแตกไฟล์แบบนี้เลยนะครับทุกคนแล้วทำการเลือกโฟลเดอร์นะครับ เราก็สามารถเลือกโฟลเดอร์หรือว่าสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาได้เลยนะครับทุกคน อ่าผมจะเซฟไว้ดาวน์โหลด Messenger แบบนี้นะครับทุกคนแล้วกดเข้ามาที่แตกไฟล์แบบนี้เลย แล้วมันก็จะทำการแตกไฟล์เป็นที่สำเร็จแล้วนะครับทุกคนและขั้นตอนต่อไปให้เรากดกลับได้เลยนะครับแบบนี้ ให้เราทำการกดกลับแล้วกดเข้ามาที่ไฟล์นะครับทุกคนแล้วก็เข้ามาดูได้เลยนะครับทุกคน โฟลเดอร์ที่เรา เอาไว้นะครับทุกคนก็คือโฟลเดอร์ที่เราเซฟข้อมูลแชทเก่าที่เรากู้นะครับทุกคนอ่ะเราก็กดเข้าไปดูเลยนะครับทุกคนมันก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับทุกคนมันจะมีแชทเก่าๆที่เราเคยคุยไว้นะครับทุกคนก็พิธีสำเร็จแล้วนะครับทุกคนเราสามารถเข้าไปดูได้เลยแชทเก่าๆว่าเราเคยแชทอะไรบ้างคุยไว้อะไรบ้างกับใครนะครับทุกคนทั้งหมดจะอยู่ในนี้เลยนะครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับทุกคนสำหรับใครที่ต้องการอยากจะกู้แชทนะครับสามารถทำได้ตามนี้เลยนะครับถ้าหากทำไม่ได้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับแล้วจะมาตอบนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับทุกคนกับช่อง Facebook จับกิ๊กนะครับและไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ